ร้องแค่สองเพลงนะฮะแต่ผมไม่สนหรอก สาวๆกำแพงเพชรหน้าตาดี ถ้าเกิดชูมูฟ อยากให้ร้องสองเพลงแต่ถ้าผมจะร้องสามไม่พอใจไล่ผมลงเวทีตอนนี้เลยผมก็ไม่ว่า ไล่สิ อยากไล่หรือเปล่าล่ะ อยากฟังต่อไหม เราจะลากันไปกับเพลงสุดท้ายนี้ขอใส่ให้เต็มที่เลยได้ไหมเอาขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว ผ่านไปสองปีที่เธอ มาหายจาก ข่าวก็ว่าพ่อแม่เธอนั้นพาไปขาย เจ็บและช้ำต้องจำทนเพราะความจนบังคับจิตใจ อยู่เจียงไฮ้ไปขายตัวอยู่สุไหงโกลก พี่ตั้งตารอให้เธอกลับคืนบ้านนา ถึงไม่มีทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็นเป็นไร ทิ้งความเชื่อค่านิยม ของคนเก่าล้าสมัย ช่วยกันทำงานปลูกข้าวยังพอได้อยู่อ้าววัยรุ่นมา ผ่านชีวิตมาชื่นชมโลกสวยได้เพียงสิบห้าปี ได้แค่นี้ชีวิตก็มาพบกับความมืดมน ผ่านมือชายเป็นร้อยเป็นพันต้องกล้ำกลืนและอดทน เพื่อเก็บเงิน ส่งบ้านไทยท้องตัวเองวัยรุ่นชูมือสูงๆมาเพื่อชีวิต เพื่อชีวิตกันเออ สุดท้ายมาช่วยกันนะจ๊ะ มีเสียงเท่าไหร่ใส่มา โอ้ one two three ผ่านชีวิตมาชื่นชมโลกสวยได้เพียง สิบห้าปี ได้แค่นี้ชีวิต กับความ เสียงอย่าหายเสียงอย่าหาย ผ่านมือชายเป็นร้อยเป็นพันต้องกล้ำกลืนและอดทน เพื่อเก็บเงิน ส่งบ้านไทยท้อตัวเอง ถึงใครๆรังเกียจเหยียดหยามตัวเธอ เพียงรักเสมอถึงเธอจะเป็นอย่างไร อยู่ทางนี้พี่ทำงานทำนาทำสวนทำไร จะเก็บเงิน ไว้ไปไทยเธอคืนมาสุดท้ายว่า อยู่ทางนี้พี่ทำงานทำนาทำสวนทำไร จะเก็บเงิน ไว้ไปไทยเธอคืน มา ขอเสียงกรี๊ดดังๆกับตัวทุกท่านด้วยครับ น่ารักที่สุดในโลกเลยนะครับ
และขอเสียงดังๆให้กับซี ศิวัฒน์อีกครั้งหนึ่งด้วยครับ โอ้โห คุณซีสวัสดีครับ ต้องบอกเลยนะครับ เป็นนักแสดงนะครับที่ร้องเพลงทีไรเนี่ย เชื่อผมไหมครับ เมื่อสักครู่นี้เขาเอาคนดูอยู่ทั้งลานนี้เลย
ใช่
คุณร้องเพลงเอาคนดูอยู่หมดเลยนะครับ
ผมอยากเอาคนดู ให้อยู่ให้อยู่ให้อยู่ครับเอาคนดูให้อยู่เว้นวรรคตอนผิดนิดนึง
ครับผม เออเอาคนดูให้อยู่นะครับคือ
อยากเอาคนดูให้อยู่อยากให้ทุกคนมีความสุขเอ
ครับผมคือร้องเพลงเสร็จแล้วสามารถสะกดความรู้สึกของคนดูได้
อ น่ารักจังเลยอ่ะ
เออ ไม่ผมชอบนะจริงๆถ้าเกิดคุณออกอัลบั้มเมื่อไหร่นะผมขอเป็นแฟนคลับคนแรกของคุณเลยเออ
ครับผม ครับ คุณไม่ใช่คนแรกหรอกครับที่พูดแบบนี้ครับพี่โด่งครับ
โอ้ขอบคุณขอบคุณมากครับคุณไทยครับเอ้ยหรือว่าหรือว่าไทยจะเอา
ไอ้พอแล้วโอ้พอแล้วโอตี
นี่เดี๋ยวเราขอสามคนนะครับขึ้นมาใกล้ชิดกับซีวัฒน์มาเลย
มาเลยครับมา
เร็วแรงถึงใจวิ่งมาเลยครับ
วันนี้ให้กอดให้กัดให้ดึงให้ถึงให้จูบให้กอดให้เลียให้ทำทุกอย่างเลย
เฮ้ย ให้เลียด้วยเหรอ
ให้เลียด้วยห้ามห้ามโดนหัวนมอย่างเดียวอย่างอื่นได้หมดเลย
โอ
อย่างอื่น้ได้หมด
โอ้ยเป็นผู้หญิงหมดเลยอะซี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
อ่าอ่ายืนใกล้ๆซีเลยครับมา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 ใกล้ชิดกันหน่อยเอาละครับสามคนนี้นะครับมีโอกาสนะครับที่จะได้กัดได้จูบได้ดูดได้เลียนะครับ
ครับผม ฮะ พอพูดเล่นคุณบ้าเหรอไม่ขนาดนั้นโอ้
นะครับ อ๋อพูดเล่น ครับไม่เป็นไรเรามีเสื้อดีกว่าเรามีเสื้อนะครับพร้อมกับลายเซ็นของคุณซี
มีเสื้อ
ศิวัฒน์นะครับเสื้อตัวนี้ครับ ถ้าเกิดชนะเกมนี้รับเสื้อ ทู เอส สาม จี พัทจากซี ศิวัฒน์ไปเลย
ครับมีลายเซ็นให้ด้วยนะฮะมีตัวเดียวในโลกมีตัวเดียวในโลกนะครับ
นะครับ ถูกต้อง ตัวเดียวในโลก
จะหาซื้อก็ไม่ได้ให้ฟรีเลยให้ผู้ชนะ
ไม่มีครับเรามีทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดตัวซีแจกไปแล้วเจ็ดสิบหกจังหวัดไอ้นี่จังหวัดสุดท้ายไง
จังหวัดสุดท้ายฮะจังหวัดสุดท้ายนะฮะไม่ผลิตแล้วนะฮะเพราะว่าเยอะครับลูกค้าก็ไม่จ้างแล้วนะฮะไม่ไม่จ้างผมแล้ว
เอ อ ครับ นะครับอ่ะกติกาง่ายมากผมจะบอกนะครับโทรศัพท์
เออ
TrueMove H เนี่ยมันเป็นเครือข่าย สามจี ที่ดีที่สุดนะครับแล้วผมอยากจะถามสามคนนี้ว่าถ้าเราใช้นะครับ TrueMove H สาม จี พัท เห็นไหมครับ น้องก็เขินครับคุณครับ น้องก็เขิน
เขินอะไรน้องเขายังไม่รู้เลย
เนี่ย
ผมไม่ได้ผมก็แอบแทะโลมเป็นอะมีบ้าแทรกซึมไปตามร่างกายนะฮะ
นี่ เป็นเป็นพระเอกที่สุดยอดจริงๆนะครับมากความหลากหลายจริงๆนะตอนจังหวัดที่แล้วเอมี่มานี่ไม่เป็นอย่างนี้นะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออครับ
บ้าคุณก็พูดอะไรอย่าพูดตอนนี้สิ เงาหัวเดี๋ยวจะไม่มีนะฮะ
ครับผม
เออ
อ่ะนะครับใช้โทรศัพท์ TrueMove H สาม จี Plus นะครับโทรหาพี่ซีแล้วอยากบอกว่าอะไรนะครับขอสามคำให้โดนใจซี ศิวัฒน์ยกตัวอย่างนะครับพอพี่โด่งพูดจบว่าใช้โทรศัพท์ TrueMove H เครือข่าย สาม จี โทรหาซีแล้วอยากบอกว่าคุณต้องเคลื่อนย้ายร่างกายของคุณเข้าไปเช่นปุ๊บไอ้ไอ้จักรปัชชาเฮ้ ไม่ใช่ครับพอต้องขยับมาใกล้ๆพี่ซีแล้วบอกพี่ซีสามคำอย่างเช่น
เออ
ขอกอดหน่อยอ่า
เออ
หรือว่า ต่อกันไหมอ่า
อ่า
ไปกันเถอะเอ
สะ เอ อ
อเข้าใจไหม
เออสามคำเหมือนกันนี่หัวใจ กล่องดวงใจคนละอันกันคุณลงต่ำมากเลยคุณ
ครับผม
เออ
เดี๋ยวให้พระเอกยืนฝั่งนั้น
ได้เลยฮะ
นะครับนางเอกยืนฝั่งนี้เคยดูละครไหมครับเวลาที่พระนางจะเจอกันเขาจะเข้ามาเจอกันก่อนแล้วคุณค่อยสารภาพรักกับเขา
เชิญเลยฮะ เออ เหมือน เหมือนณเดชน์กับยาย่าเข้ามาก่อนสารภาพเดินเข้ามานะฮะ
เออ ปั๊บเอาเขินใหญ่เอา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 
แบบนิตยสารเลย แบบ แบบนิตยสาร
เอาเอา
แบบนิตยสารนะฮะ
คุณครับอย่างนี้เขาพูดไม่อ่ะเอา
หมุนตัวเข้ามาปุ๊บเอามือจับนี่ปั๊บเอามือจับนี่ปั๊บ
โอ้ โอ้ เฮ้ย
และมองตาและพูดสามคำเลยพร้อมไหมฮะพร้อมไหมครับ
ครับ นั่นไงนั่นไงโอ้
พร้อมหรือเปล่า ไม่ลง
ย เฮ้ยเฮ้ยครับเฮ้ยเฮ้ยผมว่าผมผมว่าอย่าไปเอาเสื้อซีเลยครับผมกลับบ้านไปด้วยกันเลยครับ
เฮ้ย ไอ้นี่เราล้อเล่นล้อเล่นอ้าวลองดูฮะเชิญเลยครับ
อ่ะ อ่าคุณดูครับ นี่ครับขาแข้งนี่อ่อนไปหมดแล้วมีแรงไหมเนี่ยพี่ลองถามก่อน มีแรงขยับเข้าไปใกล้เขาไหม นั่นไงนั่นไงอ่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วคนแรกนะครับสามคำ
สามคำนะครับ
ขยับร่างกายให้โดนใจด้วยนะครับหนึ่งเดี๋ยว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 นี่ก่อนคีย์ของมันใช้โทรศัพท์ TrueMove H เครือข่าย สาม จี โทรหาซีแล้วอยากบอกเขาว่าไปเลยครับไปครับ โอ้โห เออเออ สามคำครับ
ที่รักเธอ
โอ้ เอาละครับยืนครับยืน
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดพูดใหม่นะฮะพูดพูดใหม่ไม่ค่อยได้ยินอย่าพูดภาษาสเปนสิครับผมฟังไม่ออก
เออเออพูดว่าอะไรครับสามคำ
ห้าสี่สามสองพูดว่า
ที่รักเธอ
ที่รักเธอ
ที่รักเธอนะเอาขอเสียงกรี๊ดดังๆด้วยคร้ับ
โอ อ่าคนแรกผ่านไปคนที่สองยืนเกรงเลยตอน
เออ ที่รักเธอไอเราก็ฟังเป็นพี่รักเธอ
เธอ
ดูแล้วเหมือนดูแลน้องมากเลยนะฮะ
มาคนที่สอง
คนที่สองฮะสามคำจะใส่ลีลาจะใส่สำเนียงอะไรก็ได้เลยนะฮะแล้วแต่
คนที่สองนี่ ครับ คะคะแนนนี้จะมาจากลีลาแล้วก็ท่าทางน่ารักไม่มากแต่ท่ายากของเราต้องเยอะเออ
อ่า ครับ
พร้อมกับสามคำให้โดนใจพระเอกเขา ครับ
คุณโด่งเนี่ยคุณใช้ความรู้สึกส่วนตัวมากเลยนะคุณโด่งอ่ะพร้อมครับ
อ่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับใช้โทรศัพท์ True เครือข่าย สาม จี โทรหาซีแล้วอย่าบอกว่าไปครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยินเฮ้ยชอบจ้ะ
อ๋อ คือเวลาพูดพูดกับไมค์เขาด้วยสิเออ
เออเออเออไม่อันนี้นะไม่อันนี้นะคนละไม่กันห้าสี่สามสองจะพูดว่า
เออ ครับผม ไป
รักเซีย
รักเสียขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เออเยื้องย่างเยื้องย่างเข้าไปอย่างเร็วเลยคนสุดท้าย
เอาละเอาละ เออ เป็นนางแบบเก่าเป็นนางแบบเก่า
เออ เฮ้ย
แต่เร็วไปนิดนึงเพราะไม่มีดนตรีไง
ครับ เออ
ถ้านางแบบเขาจะช้าตามจังหวะแต่เมื่อกี้คือ
ครับ โอ
ซื้อหวย้แน่ๆซื้อหวยแน่ๆนะฮะ
เออ <laughs> ทำไมทำไม
ซื้อหวยแน่ๆ อ่ะมา
คนสุดท้าย
มาครับ
เอาให้แซ่บนะเรามีโอกาสที่ได้เสื้อจากซี ศิวัฒน์แล้วนะครับ
ครับ
ใช้โทรศัพท์ TrueMove H เครือข่าย สามจี โทรหาซีแล้วอยากบอกว่าไปเลยครับ
ครับ
ขอกอดหน่อย
เออ
ขอก่อนหน่อยเอาขอเสียงกรี๊ดดังให้กับทั้งสามท่านด้วยนะครับ
อ้าว
เอาล่ะเดี๋ยวผมต้องตัดสินแล้ว
ถูกต้องครับตอนนี้ครับเราจะให้ซี ศิวัฒน์เป็นคนตัดสินเลย
จะตัดสินแล้วนะฮะหมายเลขหนึ่ง
ครับ
สองและ